Steel and sparks crash in the night. City burns in electric light. Fists of fury, hearts on fire. Chasing the edge, higher and higher.
เอาแล้วไง เอาแล้ว โอ้โห วันนี้ครับ ทีมงานฟ้าเจริญยางยนต์ได้สัมผัสความเท่อีกหนึ่งคันนะกับรถ XPeng ใช่ไหม XPeng XPeng นี่จะออกแนวแบบรถตู้วันนี้เลี้ยวมาถามว่าเฮ้ยรุ่นอะไรวะแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้รถหน้าตาสมัยใหม่นะ ดูหรูหรา โอ้โห ดูฮะ เดี๋ยวพาดูรอบรถหน่อยด้วยกันนะครับ XPeng X เก้า โอ้โห นี่ฮะ X เก้า รุ่นของเขานะครับ ยี่ห้อรถก็คือ XPeng สีขาวหล่อๆแบบนี้ โอ้โห ดูแบบล้ำๆอะนะโคตรเฟี้ยวนะฮะ รถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะครับ นี่ XPeng โอ้โห ไฟท้ายออกแบบมาได้สวยงามมาก หล่อๆ วันนี้ก็มาเติมความหล่อกันที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะ เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกกันก่อนนะว่ารถมาสเปคอะไรแบบไหน เดี๋ยวเรามารีวิวรถกันพร้อมเลยนะครับ ไปกันดูดีกว่า อันนี้ดูเปิดหัวกันก่อนนะว่ารถ XPeng X ไนน์ หรือว่า เอ็กซ์ เก้า นั่นเองครับ อ่ะ ขึ้นรถเลยฝั่งโน้น เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อย อ่า หล่อๆแบบนี้ครับ ดูฮะ เบาะ Memory Auto นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อย รถสวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะ ภายในเป็นสีเบรดนะครับ ค่อนข้างจะล้ำนะ ดูฮะ รถยานยนต์สมัยนี้สวยงามจริงๆครับ โอ้โห ออกแบบดีไซน์ได้เฟี้ยวมากนะครับ นี่ฮะ ระบบเกียร์ก็ โอ้โห นุ่มนวลชวนฝันเหลือเกินนะครับ เอาไปไหนเนี่ย อ้าว เปลี่ยนล้อสิครับผม เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันว่าสเปครถคันนี้ได้อะไรมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนล้ออะไรครับ อ่า โอเค เดี๋ยวติดตามชมกันนะฮะ กับ อี พี นี้ XPeng X ไนน์ ฟ้าเจริญยางยนต์จะจัดอะไรให้ รอสักครู่เดียว เดี๋ยวผมพาไปเฟี้ยวแน่นอนนะฮะ เป็นแนวทางอีกหนึ่งรุ่นสำหรับช่องของเรานะครับ สนใจทักทรักมาเลย ก่อนจะไปดูความหล่อกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดแนวทางการแต่งรถดีๆจากเรา ฟ้าเจริญยางยนต์สักครู่เดียวครับผม บาย
I'll never fall. One more push, I'll take it all.
พี ซี ดี นะครับเป็นรูหนึ่งร้อยสิบสองนะครับนี่ล้อใส่ได้ง่ายได้ล้อหาไม่ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในสเปคของยางที่ติดมากันบ้างว่าเป็นรุ่นไหนนะครับล้อนะครับจะเป็นล้อเดิมมาเป็นขอบยี่สิบนิ้วนะครับ อ่าได้มาสอง สาม ห้า ห้า สิบ ยี่สิบนะครับเป็นยางมิชลินนะครับนี่ E Primacy นะครับสำหรับยานยนต์ไฟฟ้า ตรงรุ่นโอ้โหดูล้อ มานะครับมีเซ็นเซอร์นะครับบอกว่ามีเซ็นเซอร์มาเป็นเซ็นเซอร์วัดลมยางมาให้นะครับนี่ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูล้อกันนะครับว่าจะใส่ล้ออะไรนะครับล้อลูกค้าก็เลือกเป็นล้อของ Forged นะครับ Agonforged นี่ ตัวนี้นะครับล้อเฟี้ยวๆแบรนด์ Agon นะครับอ่า เอ็กซ์ เอ จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับสี Diamond Black นี่การเจาะทะลุ เฟี้ยวๆเลยนะครับ สำหรับสเปคนี้สวยงามแน่นอนครับกับรถสีขาวใส่ล้อ Forged แบรนด์ Agon นี่รอๆฮะตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นตัวท็อปสุดนะ การเจาะทะลุนะ นะครับ ดูฮะเห็นไหมฮะดูความเรียวบางที่สำคัญน้ำหนักโคตรเบานี่เบาจริงนะฮะลดแรงเสียดทานของช่วงล่างนี่ลดภาระช่วงล่างได้แน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราชมกันนะครับกับรถ Xpeng X ไนน์ นะครับล้อเฟี้ยวเฟี้ยวเรียวมาได้เลยฟ้าเจริญยางยนต์วันนี้จัดเปลี่ยนล้อยางเดิมกับแนวสเต็ปแบบนี้ฟ้าเจริญยางยนต์จัดให้เดี๋ยวเราชมความหล่อกันกับ รุ่นนี้ฟ้าเจริญยางยนต์สักครู่เดียวครับผม
Steel and sparks crash in the night. City burns in electric light. Fists of fury, hearts on fire. Chasing the edge, higher and higher. Smoke in the air, grit in my teeth. Every shadow hides a thief. Running hard, no time to bleed. This wild hunger is all I need. Feel the fire, feel the pain. Lightning courses through my veins. On the edge, I'll never fall.
One more push, I'll take it all.
เสร็จเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห X เพลง X อะไรนะ X เผิง <laughs> เห็นไหมไม่คุ้นมือฮะผมก็เลยเรียกผิดเรียกถูกกับ X เผิง X ไนน์ นี่นะครับ เอ็กซ์ เก้า นั่นเองครับ โอ้โหหล่อเหลา รถคันใหญ่มาก โอ้โห แบบลองมาแล้วนั่งสบาย นุ่มนวลชวนฝันครับ ช่วงล่างระบบถุงลม setting โหลดได้ฮะ ยกได้ครับ แต่ได้ไม่เยอะนิดหน่อย แต่ที่ไฮไลท์ โอ้โห ชอบมากเลยคือล้อหลังเลี้ยวตามล้อหน้า โอ้โหฮะ ชีวิตนี้เพิ่งขับรถแบบนี้ครับผมเลยตื่นตาตื่นใจเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวดูในฟุตได้นะครับ เวลาเราหักซ้ายปุ๊บล้อหลังก็จะเลี้ยวตามปุ๊บ หักขวาล้อหลังก็จะเลี้ยวตามปุ๊บ แต่ว่าเวลาเราจอดเฉยๆนะ หักล้อหน้าล้อล้อหลังไม่ตามนะ โอ้โห อัจฉริยะจริงๆฮะ เดี๋ยวมาดู detail ครับ คันนี้เดิมๆจริงๆ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลย ใส่ล้ออย่างเดียวออกมาเฟี้ยวแบบนี้ครับผม ดูสเต็ปนะครับ นี่ดูด้านข้างเลยดีกว่า fitment ของล้อ Agonforged เอ็กซ์ เอ จี ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุด Limited Edition ก้านเจาะทะลุนะครับ สีนี้มาในสี Diamond Black อ่าโอ้โห ดูเรียบหรู ดูแพงนะครับ ตัวนี้อยู่ในส่วนราคา แปดหมื่นสองพัน บาทครับ สี่วง สเปคหน้านะครับ นี่ล้อกว้าง เก้า นิ้วนะครับ ใส่กับยางเดิม สองสามห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับอ่าเป็นมิชลิน E Primacy โอ้โห แล้ว ยางก็จะเป็นของตรงรุ่นรถ อี วี เลยนะครับ ส่วนล้อหลังเนี่ยนะครับ สเปคก็จะเป็น สิบ นิ้วนะครับ ออฟเซ็ตบวก สี่สิบ โอ้โห เสมอไม่ล้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตากล้องถอยหลังยาวๆนะฮะดู fitment พอดีเป๊ะจริงๆฮะ เลี้ยวได้ไม่ติด โอ้โห บอกเลยว่า อิ่มๆอวบๆแบบนี้ลงตัวที่สุดกับ หลัง concave ด้วย โอ้โห ดูก้านเจาะทะลุ ฟอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า สำหรับคนที่หาล้อนะครับ จะใส่ XPeng X ไนน์ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ เป็นแนวทางการตกแต่ง รถอีกอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่เรามาฝากไว้ในช่องให้เราดูนะฮะ ตัวนี้รถสีขาว โอ้โห ติดฟิล์มดำคุมโทนนะครับ ขับดี รถนุ่ม มีระบบถุงลม โอ้โห ขับแล้วแบบโอเคครับ แล้วเวลาเลี้ยวเลี้ยวอะไรไม่ติดด้วยนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าใส่ล้อ ยี่สิบ กว้างขึ้น สเปค ออกมา เสมอ fitment ซุ้มมากขึ้น เวลาเลี้ยวมีปัญหาอะไรไหม อันนี้มากับพี่เขานั่งหลังมาสามนะครับ แล้วก็ผมแล้วก็ตากล้องห้าคนนะครับ ขับไม่มีปัญหา นุ่มนวลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือล้อนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ ล้อประมาณน้ำหนักประมาณ สิบกิโลครับ ส่วนตัวล้อเดิมน้ำหนัก สิบห้า ปลายๆนะครับ ก็น้ำหนักล้อเบาขึ้นประมาณ ห้ากิโลกว่าๆ โอ้โห ก็ช่วยได้ในการขับขี่ ในเรื่องของลดภาระของช่วงล่าง อัตราเร่งที่ดีขึ้น ระยะเบรกที่สั้นลงนะครับ และที่สำคัญสวยด้วย ใครสนใจนะครับ ติดต่อผมสอบถามผมได้นะครับที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ อยู่แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ แบรนด์ล้อ forged Agonforged เราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ สินค้ามีรับประกันโครงสร้าง สิบ ปีนะครับ รับประกันตัวสี หนึ่ง ปีนะครับสำหรับคนที่ซื้อรถมาเป็น พี ซี ดี ห้า รู หก รู หรือชอบลายไหน detail สามารถสั่ง custom ตัดได้นะครับ สั่งผลิตได้สำหรับล้อแบรนด์นี้เพราะเป็นล้อแบรนด์ล้อ forged หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถ custom ตามใจลูกค้าได้อ่าต้องบอกแบบนั้นนะครับ สนนราคาก็เริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ในขอบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ pattern ก็จะตามราคาไปว่าความยากความง่ายของการทำเพราะว่าตัวนี้เป็นเกรดอลูมิเนียม หกศูนย์หกหนึ่ง เกรด ที หก นะครับ รับน้ำหนักได้ เยอะขึ้นกว่าล้อ Flow Forming นะครับ จะแข็งแรงกว่านะครับ เป็นล้อทำผลิตโดยกับวัสดุ forged เกรดร้อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนกับแนวทางการแต่งรถแบบนี้นะครับ ใครใช้รุ่นนี้อยู่ อยากจะใส่ล้อล้อเดิมมาไม่สวยไม่ถูกใจนะครับ มาเปลี่ยนได้ แต่ทิ้งท้ายไปนิดนึงฮะล้อจะดูโล่งๆไปนิดนึงนะ <laughs> เป็นเป็นสโลแกนทิ้งท้ายที่เหมือนป้ายยาพี่เขายังไงไม่รู้นะฮะ รถสวยนะครับ clean clean แบบนี้ ถ้าได้อะไรสีๆหน่อยจะสวยมากเลยนะครับผม ทิ้งท้ายไว้กับคลิปนี้ล้อดูโล่งๆไปนะอ่าโอเคครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนกับฟ้าเจริญยางยนต์ XPeng X ไนน์ สไตล์หรู VIP ครับ ฟ้าเจริญยางยนต์แยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีฝากผลงานไว้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
One more push, I'll take it all.